สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาดูนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ชิมูล่า จี ดี เจ็ดห้า นะครับก็ ก็ยังไม่เคยซ่อมสักครั้งเลยนะครับเพราะว่าก็น่าจะเกิดก่อนช่างนะครับ สาเหตุนะครับสาเหตุตัวนี้ก็ จอดไว้นานนะครับกำลังอัดไม่มีนะครับ <coughs> ฝาถังน้ำมันก็หายด้วยนะครับ เป็นเครื่อง หม้อต้มนะครับ มีหม้อต้มน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ มีท่อเข้าท่อออกนะครับ ครับสำหรับการ เช็คเบื้องต้นนะครับก็จะต้องเช็คกำลังอัด นะครับว่ามีกำลังอัดไหมนะครับ กำลังอัดกับระบบฉีดน้ำมันนะครับที่ต้องเช็คเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ การเกษตรทั่วไปนะครับหรือว่า เครื่องสูบเดียวนะครับตัวนี้เป็น ชิมูล่านะครับเดี๋ยวจะมี จะมีเครื่องลอยซ่อมอีกหลายเครื่องเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายให้ดูเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ซ่อมเสร็จก็มีนะครับ ก็ ต่างเครื่องก็ต่างอาการกันไปนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะทำถ่ายตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ ก็เครื่องก็เข้ามาเยอะอยู่แต่ครับแต่ว่าช่วงนี้ทำรถนั่งขับด้วยนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายให้ดูนะครับ จะไปเน้นแต่การ ทำรถคันนี้มากกว่านะครับ สำหรับเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูสักคลิปหนึ่งนะครับ อาการ จอดนานนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คเบื้องต้นนะครับ ครับสำหรับการเช็คเบื้องต้นนะครับสำหรับการ เครื่องยนต์ที่ไม่มีกำลังอัดนะครับจอดไว้นานนะครับก็ แนะนำให้เอาน้ำมันเครื่องนะครับหยอดที่ท่อไอดีนะครับ เพื่อไปชโลมบ่าวาล์วนะครับ แล้วก็ดูว่าชโลมน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ หายไหมนะครับมีกำลังอัดเพิ่มขึ้นไหมนะครับ ถ้ามีนะครับ ก็ลองสตาร์ทดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะถอด หม้อหม้อกรองนะครับหรือท่อไอดีนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันเครื่องลงไปนะครับแล้วก็เราก็จะมาดูว่า มีกำลังอัดไหมนะครับเบื้องเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับรถที่ว่าจอดนานๆนะครับหรือว่าซื้อต่อเข้ามานะครับก็จอดทิ้งไว้นานๆ บางครั้งนะครับกำลังอัดจะไม่มีนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นจากสาเหตุนะครับที่ บ่าวาล์วมีคราบนะครับหรือว่าสิ่งสกปรก ไปเกาะที่บ่าวาล์วนะครับ เพราะว่าบางทีเรา เราเก็บไว้นานนะครับบ่าวาล์ว มันไม่ได้ปิดทั้งสองข้างนะครับ ก็ ก็จะทำให้บ่าวาล์วสกปรกได้นะครับเราวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ หยอดเข้าไปในท่อไอดีนะครับแล้วก็ลองหมุนเครื่องดูนะครับยกวาล์วหมุนเครื่องดูสัก สี่ห้ารอบหรือว่าหลายๆรอบนะครับ เพื่อให้น้ำมันเครื่องไปชโลมบ่าวาล์วนะครับ ครับก็ต้องถอดท่อไอดีนะครับแล้วก็หยอดน้ำมันเครื่องไปสัก นิดนึงนะครับ สักครึ่งฝาก็ได้นะครับ แล้วก็ลองลองยกวาล์วแล้วก็หมุนดูนะครับว่า มีกำลังอัดเพิ่มขึ้นไหมนะครับ ถ้ามีแต่ว่ามีน้อยนะครับก็จะต้องรื้อนะครับ เพราะว่าถ้ามีน้อย มันก็จะไม่ติดนะครับ อย่างกันนี้อย่างแบบนี้นะครับก็ กำลังอัดไม่มีนะครับ มีน้อยมากนะครับน่าจะเป็น ที่ฝาเป็นสนิมหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ก็ถือว่าน้อยมากนะครับกำลังอัดแต่เราเราก็ต้อง รื้อดูนะครับถ้าลักษณะนี้นะครับ ครับก็เจอสาเหตุแล้วนะครับ ที่กำลังอัดไม่มีนะครับ ก็ฝาสูบนะครับ ก็รอยเป็นสนิมนะครับ
สูบน้ำก่อนเด็ก
กระบอกสูบนะครับ ก็
วานแล้วก็สูบ
เป็นสนิมนะครับ ก็ไม่น่าจะใช้งานได้นะครับ ก็ต้อง ไปทำฝาสูบนะครับ แล้วก็ต้องไปตีปลอกออกก่อนนะครับสำหรับเครื่องชิมูล่าตัวนี้นะครับ ครับก็เจอสาเหตุแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็ต้องทำการ ดูดปลอกสูบนะครับ แล้วก็เอาฝาไปทำที่โรงกลึงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะถ่าย การถอดประกอบ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ สำหรับ เครื่องรถไถนาชิบูล่านะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ ซ่อมเครื่องยนต์การเกษตรใน Facebook นะครับ ก็จะลงคลิปไว้ สองที่นะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ